สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk มานำเสนอให้ชมรถ TOYOTA CAMRY นะคะ CAMRY ปี 05 ค่ะ เครื่อง 2.0 VVTI เกียร์ ออโต้นะคะ รถทรงสวยดูดีค่ะทุกท่านภายในกว้าง ออปชั่นครบ ราคา 89,000 บาท เล่มพร้อมโอน และผู้ขายรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ เกียร์ ออโต้ภายในเบาะหนังค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ ภายในตัดลายไม้สวยๆค่ะทุกท่าน เบาะหนังเดิม แอร์เย็น แอร์เป็นระบบออโต้นะคะ เย็นสบายทั้งคันค่ะ มีแอร์ด้านหลังด้วย ภาษีพรบปี 67 ค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ เล่มครบ 89,000 บาท รถอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ท่านใดกำลังมองหารุ่นนี้ไปใช้งานกันอยู่นะคะ ท่านสามารถคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ นัดหมายกันล่วงหน้าและไปดูรถตัวจริงก่อนตัดสินใจค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ท่านชมนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ